ปึ๊บเอาประกบกันถ้าประกบกันอาจจะเป็นโฮโลแกรมหรือเปล่า ตัวเป็นโฮโลแกรมหรือว่าโฮโลแกรมหรือว่าโฮโลแกรมทอง สวัสดีครับวันนี้จะพามาแกะซองการ์ดพลังดราก้อนบอลเป็นของแถมจากขนมโอเดงย่าซึ่งเป็นการฉลองครบรอบ 30 ปีของขนมโอเดงย่านั่นเอง ซึ่งขนมโอเดงย่าเนี่ยเราวัย 30-40 เนี่ยต้องเคยซื้อมาไม่ว่าจะซื้อมากินหรือว่าซื้อมาเอาของเล่นในตอนที่เราเป็นเด็กๆอยู่แล้วเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาวางขายอีกครั้งเนาะแล้วก็แถมการ์ดดราก้อนบอล แบบนี้เหมือนเดิม ซึ่งตามกำหนดเดิมเนี่ย มันจะวางขายวันที่ 21 ตุลาแต่วันนี้วันที่ 20 เนี่ยผมตะเวนหาตามเซเว่นแถวบ้านก็ได้มาทั้งสิ้น 21 ซอง ก็แกะไปแล้ว 1 ซองแกะลองแกะเล่นดูเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูห่อขนมขนมเนี่ยผมลองแกะกินดูแล้วก็รสชาติเหมือนเดิมมากๆนะค่อนข้างจะเหมือนเดิมมากเลย ซองการ์ดก็ทำมาดีนะทำมาสวยดีแล้วก็มีลายแตกต่างกันไปหลายแบบอยู่ เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้คือแกะซองที่แกะมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีตัวละครต่างๆกันไปนะ อันนี้คูริลินอันนี้ก็เป็นโกฮัง อันนี้ก็ผู้เฒ่าเต่า ก็ ด้านในรายละเอียดก็จะมีการ์ดทั้งหมด 147 แบบ แบ่งเป็นการ์ดธรรมดา 94 แบบ การ์ดโฮโลแกรม การ์ดแบบพิเศษ 35 แบบ การ์ดโฮโลแกรมปั๊มทองอีก 17 แบบ และบวก 1 แบบก็คือการ์ดหายากแบบพิเศษ SSR นั่นเอง ที่ประกาศตามหากันในราคาหลายหมื่นอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวมาลองแกะกันดูเลยแล้วกันว่า 21 ห่อ แกะไปแล้ว 1 ได้การ์ดธรรมดา อีก 20 ห่อ จะได้ การ์ด rare บ้างไหมเนาะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าโอเค ก็เรียบร้อยแล้ว 20 ซองประมาณนี้ มันติดกันหน่อยนะกาวมันติดอยู่เราต้องดึงกาวออก เข้ามาดูว่า 20 ซองจะได้การ์ด rare บ้างไหมนะ โอเคครับ เริ่มซองแรกเลย1ห่อก็จะมี การ์ด2ใบ เป็นลายเทพเจ้ามังกรของโลกนะ แล้วก็ดราก้อนบอล7ลูก การ์ด rare น่าจะอยู่หลังปะถ้ามี อึ๊บ ก็เป็นการ์ดธรรมดา ห่อแรก ฮึบ ยังไม่ได้การ์ดโฮโลแกรมเนาะเป็นการ์ดธรรมดาอยู่ ก็เป็นฉากต่างๆในเรื่องดราก้อนบอลเนาะที่เราคุ้นเคยกัน ยังเป็นการ์ดธรรมดา2ใบ4ห่อแล้วตอนนี้3ห่อแล้วก็ที่แกะไปแล้วห่อหนึ่งตอนแรก ฮึบ หน่วยรบกีนิว ผู้เฒ่าเต่าเนาะยังไม่ได้การ์ดโฮโลแกรมเลยนะ ผ่านไปเหลือกี่ซอง10กว่าซอง ฮึบ พิโคโล ผู้เฒ่าเต่าเหมือนเดิม ผ่านไปอีกซองอันนี้เป็นซองผู้เฒ่าเต่าได้ผู้เฒ่าเต่าปะ วันนี้กลับหัวมาปกติเปิดมาจะเป็นด้านหน้า ฮึบเอาประกบกัน ถ้าประกบกันจะเป็นโฮโลแกรมหรือเปล่า ตัวเป็นโฮโลแกรมหรือว่าโฮโลแกรมหรือว่าโฮโลแกรมทอง โฮโลแกรมทอง ใช่ไหมตัวหนังสือสีทอง ได้แล้วการ์ดพิเศษใบแรก number 047นะ โอเดงย่าการ์ด30 TH Anniversary เป็นฉากที่โกคูปะทะกับเบจิต้านะ เป็นการ์ด rare ใบแรกนะเป็นโฮโลแกรมทองที่มี17แบบใช่ไหม17แบบ สวยอยู่นะ โอเค แยกไว้ ใจชื้นแล้วนะนึกว่า20ห่อไม่มี rare เลยนะ ต้องดูว่าถ้าเป็น rare มันจะประกบกันหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ประกบกัน โอเคเป็นการธรรมดาฟิเซอร์ร่างแรกกับ พิโคโล อันนี้ตอนเตรียมตัวจะไปดาวนาเมก ต่อไปเหลืออีกครึ่งทางแล้วมั้ง ชึบพิกาโลกับเบจิต้านะ หรือว่าถ้ามันเป็น rare มันจะประกบกันมาเนาะ อันนี้ไม่ได้ประกบกันดูสิหน่วยล็อกกี้นิว แล้วก็ฟิเซอร์ร่างสอง ทึบเบจิต้า กับ ฟิเซอร์ เกินครึ่งทางแล้วนะเดี๋ยวอีกประมาณเดี๋ยวนับดูก่อน อันนี้ก่อนชุบ รีคูม กับชาวไซย่า นัปป้าแล้วก็ลาดิช เหลืออีก10 1 3 4 5 6 7 8เหลืออีก8เปิดไปแล้ว12รวมที่เปิดตอนแรก13ได้แลใบเดียวได้ยากอยู่นะ ได้ยากอยู่ ถ้ามาแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นคูริดินกับ โกคู ต่อไป ชุบ โกฮัง กับชาวไซย่าซ้ำ เหลืออีก6ซอง พิโคโลกับโกฮังตอนเด็กเลย แล้วก็จีจี้ อะไรอีก5ซองสุดท้ายละ ขอ ฟอยล์อีกสักใบเนาะ อุ้ยมี3ใบแต่นี้ซ้ำ ซองนี้ได้3ใบแลปะ3ใบถือว่าแลปะ ใส่เบิ้ลมา โอเค4ซอง อุ้ย ไม่ต้องประกบกันมา เป็นการ์ดแร่เลย ปุ๊บ อันนี้เป็นโฮโลแกรมธรรมดา เดี๋ยวให้เทียบดูเดี๋ยวเทียบดูตารางให้ โฮโลแกรมธรรมดานะไม่ใช่โฮโลแกรมทองกับฟรีเซอร์ตัวนี้เป็นต่อฉากสุดท้ายก่อนจะตาย อันนี้เป็นโกคูการ์ด โฮโลแกรม เป็นแร่ใบที่2เหลืออีก3ห่อขออีกใบนะเนาะ ขอโฮโลแกรมทองอีกใบ ธรรมดาอีก2ห่อสุดท้ายละเอาไหนก่อน
ตรงนี้
พิโคโลกันนะ เฮ้ยนี้ดูหนาๆนะหนาๆนะ ก็เป็นการ์ดฟรีเซอร์ ห่อสุดท้ายดูซิว่า21ห่อได้ แรกี่ใบ จับดูไม่รู้เปล่านะไม่รู้ดูจากข้างนอกได้หรือเปล่า ท้ายละ อึ๊บ ไม่ได้แต่ตัวนี้ยังไม่ใบนี้ยังไม่ได้นะเป็นโกคู โอเคจบ21ห่อได้แล2ใบ เป็นโฮโลแกรม1ใบกับโฮโลแกรมทอง ซึ่งมันจะมาส่องถ้ามาส่องดูใกล้ๆจะเห็นต่างกันไหมสีทองตรงขอบล่างแล้วก็ตรงสื่อ จะเป็น มีความต่างกันอยู่ ก็ ถือว่าทำมาได้สวยงามทีเดียว เฉลี่ย10ห่อตอนนี้ได้แล1ใบนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแกะซองการ์ดดราก้อนบอลของแถมจากขนมโอเดงย่าใครที่อยากลองไปเปิดเล่นดูก็ตามหาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาไปลองถามพนักงานดูก็ได้ว่ามีของเข้ามาหรือยังเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับถ้ามีคนดูเยอะก็เดี๋ยวอาจจะทำ part 2ต่ออีก สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ